สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาทำหน้าที่นะคะ <laughs> ทำหน้าที่ของเราคือการหาหญ้าให้กับน้องช้างของเราได้ทานในทุกๆวันนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์นะคะ วันนี้นะคะพ่อควานกับน้องควานนะคะ ก็มาตัดหญ้าเนาะเป็นแปลงหญ้าที่เราซื้อไว้นะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ได้ทานอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะได้นะคะ เออมาแล้วมาแล้ว ถึงฝนจะตกเราก็ต้องมาตัดหญ้านะคะ นี่นะควันออฟควันออฟ <laughs> ถึงฝนจะตกเราก็ต้องมาตัดหญ้า ถึงแดดจะออกเราก็ต้องมาตัดหญ้านะคะ เพราะว่าไม่ตัดไม่ได้เนาะน้องช้างของเราก็จะไม่มีหญ้าทานนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ในความเมตตาของคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาร่วมป้อนผลไม้ออนไลน์นะคะ ที่บ้านพลายแบงค์นะคะ คะแนนทุกๆคะแนนก็มีค่ามีความหมายมากๆเลยนะคะ ก็จะได้เก็บสะสมไว้เป็นค่าหญ้านะคะ ค่าหญ้าค่าอาหารให้กับน้องได้ทานในทุกๆวันนะคะ นี่นะคะหญ้าแปลงนี้ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งเนาะนะคะ เดือนหนึ่งก็ถือว่าสวยนะ สวยพอสมควรนะคะ หญ้าสวยพอสมควรเลย มีหญ้าหลายอย่างนะคะ มีมีทั้งหญ้าตุ๊กแกด้วยนะคะ หญ้าตุ๊กแก หญ้าตุ๊กแกก็เยอะเลยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงที่ ตรงนี้จะเป็นหญ้าตุ๊กแกนะคะ อันนี้จะเป็นหญ้าเนเปีย แตนยังไม่หมดหรอกออฟนี่ มันมาอีกแล้วออฟ แตนมาอีกแล้ว แตนก็เยอะนะคะ ตามต้นเสานี่มีแต่รังแตนเลยนะคะนี่นี่นะฝนตอนนี้กำลังปรอยๆอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะนะคะ ยังไม่เยอะ นี่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่เลยนะคะ เป็นหน้าที่ของเราเลยที่จะต้องหาหญ้าหาอาหารให้เขาได้ทานในทุกๆวันนะคะ บางคนจะตกแดดจะออกแค่ไหนเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะคะ นี่นะคะ หน้าที่ของคนเลี้ยงช้างนะคะ ก็คือต้องหาหญ้าหาอาหารให้น้องได้กินนะคะ ในทุกๆวันเลย เห็นเขาได้กินเราก็มีความสุขนะคะ เห็นเขาได้มีกินในทุกๆวันเรานะคะ ก็มีความสุขที่ได้เห็นเขามีของกินมีอาหารกิน เอา หญ้านี่ไม่เอาบ่ หญ้านี่สตัดนี่บ่เอานะ เอา
เอาไปให้มันเล็มกินกลางคืนเอากระหอมมาตีสั่นมันจะไปให้มันเล็ม บอบอ น่า ว่าหรอวะ เอาเอาเกียวมาเกียวเดี๋ยวอยู่
เรียบร้อยแล้ววันนี้รีบหน่อยนะคะเพราะวันนี้เพราะว่ากลัวฝนตกนะคะ ดูท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลย มืดตึ๊ดตื้อมาเลย วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะพอให้ได้ทานก่อนนะคะ นี่ก็น่าจะได้ทานอยู่วันคืนนี้กับพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เอาหญ้าไปให้แบงก์กับป้าเว้นนะคะ นี่มาถึงแล้วนะคะ ป้าเบ้นกับน้องแบงค์ยังรอทานหญ้าอยู่ เป็นไงป้าเบ้น ไม่ใช่รื้อป้ายแล้วบ่ลูก ไม่ใช่รื้อป้ายเขาแล้วบ่ สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสิ ไหนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนย่ามาแล้วย่ามาแล้ว ย่ามาแล้ว อ่าทำไมเฉย <laughs> ทำไมเฉยล่ะทีนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวยๆสวัสดีสว่ยๆ สวยย่อลง
ไหนย่อเราสวยๆสิย่อสวยๆสิ
สวัสดีสวยๆย่อลงตามลง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห คุณนายอ่อนช้อยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
คุณนายชะม้อย <laughs> ค่ะ นะคะหญ้านี้ก็
ไม่มีใครอยู่นะครับเราเลยใส่เอาแกะออก
เป็นคะแนนนะคะที่พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ได้แวะมาอุดหนุนผลไม้บ้านพายแบงค์นะคะ ก็ได้เก็บสะสมไว้ ไปซื้อแปลงหญ้าของเขานะคะ <laughs> แต่ว่าคะแนนก็ยังไม่ครบหรอกนะคะ ยังเซ็นเขาไว้อยู่ <laughs> ยังเซ็นเขาไว้อยู่นะคะ แปลงหญ้านี้ก็คะแนนก็เยอะพอสมควรนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ
นี่ไม่มีคนอยู่นะครับ เลยใส่
หกพัน คะแนนนะคะ หกพัน คะแนนเลย ก็จ่ายเขาไปแล้ว สี่พัน คะแนนนะคะ <laughs> ยังเหลืออีก สองพัน คะแนนนะคะ ก็ ก็เลยขอเขาไว้ก่อนเนาะนะคะ ขอเขาไว้ก่อน
ไม่มีใครอยู่นะครับ
โน่น
ต้องใส่สองขาไว้หนึ่ง
แบงค์อยู่ทางนู้นนะคะ อ่า ป้าเบนนี้ต้องใส่ปลอกไว้นะคะ ถ้าหากว่าไม่มีใครอยู่นะคะ ต้องใส่ปลอกไว้
กลัวหลุดนะครับกลัวหลุด
<laughs> ไม่ใช่อะไรกลัวหลุดใช่ไหมคะ กลัว กลัวเปิดโซ่ไปเที่ยว <laughs> ป้าเบนจอม จอม อ่า ปลดโซ่นะคะ มืออาชีพนะคะ อ่าไหนแบงค์
เอาเดี๋ยวยาลงก่อน
แบงค์หิวไหม แบงค์หิวไหม
โลหาอีก
โอ้
ลงครับ
เดี๋ยวย่าลงก่อนเดี๋ยวพ่อย่าลงก่อนลูก
หนึ่งสอง
เอา โอ้โห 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 สุดยอด <laughs> เอา เอา นี่ หญ้าสวยมากๆเลยนะคะ หญ้าสวยมากเลย ดูนะคะ ต้นหญ้า โอ้โห นะคะ วันนี้เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว มืดมืดอีกแล้ว มืดมืดครึ้มเลย นี่ แฉะหมดแล้วแบงค์เอ้ยลูก ฝนตกสามวันแล้วนะคะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย อร่อยเลย
ฝนตกนะครับทั้งวันและทั้งคืนนะครับแฉะไปหน่อยหนึ่ง
สามวันแล้วนะคะ ก็เลย แฉะแฉะแบบนี้นะคะ ที่ป้าเบนนอน ป้าเบนนอนตรงไหนเมื่อคืน นอนตรงนู้นหรือว่านอนในปูน
ลานปูน
ฮะ
ลานปูน
ในปูนนี่บ่ นี่นะคะ ป้าเบนต้องล่าม ล่ามขาหลังนะคะ เพราะว่าล่ามขาหน้าไม่ได้ ป้าเบน ชอบ อ่า ปลดโซ่นะคะ ชอบปลดโซ่ นี่อร่อยเลยนะคะ อร่อยมากๆ หญ้าสวยด้วย ก็ดีใจนะคะที่ได้เห็นเขามีหญ้ามีอาหารกินนะคะ เขาได้กินนะคะ เราเห็นเราก็มีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ นะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะอุดหนุนผลไม้บ้านของแบงค์นะคะ คะแนนทุกๆคะแนนนะคะ ผลไม้ทุกๆตะกร้ามีค่ามีความหมายมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปจ้า